อ่า
อ่ะ
สวัสดีครับสมัสวัสดีสมาชิกพ่อคงหัวป่าทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้นำเสนอ
อืมยำ
ยำกบครับ
กบนา
ยำกบนาครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
เครื่องปรุงมี
ไฟฉาย ปรุงแล้ว
เนี่ย
เอาแบต
อ่ามะม่วง โหระพาสะระแหน่
ต้องให้
หอมกระเทียมเผา
ขากระชาย
ข่ากระชาย
ขากระไคร้ขากระไคร้
นะครับปลาปลาตรงๆครับ
กระชายไม่มี
เนี่ยยำกบครับ
ต้มหม้อปลาร้าก่อน
<laughs> ต้มหม้อปลาร้าก่อนแล้วก็ มาฉีกเนื้อกบแล้วก็มายำครับ นี่ครับหม้อปลาร้า ขอขอบคุณคนที่มาติดตามด้วยนะครับ
เอาแล้วเขารู้ได้ไง
เนี่ยเออ นะครับ
เอาแล้ว
นึ่งข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวร้อนๆ <laughs> แบบปลาปลาบ้านๆเนี่ยครับอ่าเสร็จแล้วครับ น้ำมะขามเปียก อ่า
ปรุงรสชูรส
ผงปรุงรส เติมน้ำปลานิดๆเอาเหมาะสมตามที่เรากินนะครับ
ชิม ว่าใครชอบรสไหน
<laughs>
อืม เออ
เนี่ยเอาละครับ เนี่ยช็อตสุดท้าย กบนี่ประมาณ
โลครึ่ง
โลกว่าสองโล
โลครึ่งอะไร
โลครึ่ง
ครอบครัวใหญ่
นี่แหละครับอาหารป่าๆบ้านๆง่ายๆครับทำง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับ เครื่องปรุงโอเคครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ